สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ นี่ครับเรามาอัปเดต สถานการณ์ตอนนี้ครับ ป๊าดแล้วแล้วครับพี่น้องแล้ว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 เนี่ยครับข้างหลังแผงหลัง วางไฟแล้วเรียบร้อยเหลือติดฉากแล้วก็ เดินระบบ ครับ นี่ครับขอที่ แผงข้างเราก็ ขึ้นใกล้แล้วครับ เดินระบบคราวเดียวก็แล้ว มื้อนี้เล่นอยู่ ข้างวัดบางปิ้ง นะครับเริ่ม 2 ทุ่มเลิกตี 3นี่ครับอาจารย์เจมส์ครับ <laughs> ซื้อคือกันอยู่นำกัน <laughs> เพิ่นเอิ้นแต่ละเที่ยนี่งวกสอง <laughs> ครับ บรรยากาศปลอดโปร่งครับ เย็นสบายบ่มีแดด ปานใดทีมงานก็ เร่งมือเต็มที่ครับสู้แดด แต่ว่าก็ยังดีว่ามื้อนี้บ่มีแดด แต่ว่าอากาศก็ยังปลอดโปร่งโล่งสบายครับ ครับ ถ้านับจากมื้อแรก งานออกงานมื้อแรกกับมื้อนี้นี่โอ้ไวขึ้นเป็นเท่าตัวครับ รู้ระบบ ต่างๆเรียนรู้การติดตั้งการ เดินระบบ นี่ครับ ติดตั้งฉากเพิ่นก็ติดไวขึ้น เวทีก็ โอ้พ้อ ทีม พ่อ ติดตั้งเวทีก็เร็ว บักคักเลยครับ ก็ถือว่าแบบ เฮ็ดงานเร็วขึ้นเท่าตัวครับ จากที่มื้อแรกยังกักกักกันอยู่ก็คือเราบ่ทันได้ ชินกับ การติดตั้งปานใด มันเลยกลายเป็นว่ามัน ช้า แต่ว่าบัดนี้ทุกคนเริ่มรู้จักระบบแล้วก็เริ่มเฮ็ดงาน เป็นทีมแล้วก็นี่ครับก็ เฮ็ดงานได้เร็วขึ้นครับแต่ละทีม ทัน2 ทุ่มแน่นอนครับมื้อนี้ ครับแม่ครัวก็เฮ็ดกับน้ำกับข้าวกับน้ำไว้ท่าทีมงานกินครับ นี่ข้างหลังอย่างดีเลยครับลานไว้ท่าแดนเซอร์ศิลปินอยู่เพิ่นก็มาปรับ เพิ่นมาปรับที่ให้ครับเอาแมคโครมาปรับที่อย่างดี ครับ ประมาณบ่าย 2บ่าย 3นี่เพิ่นก็จะมาลงพวกทีม costume พี่ๆทีม costume ก็สิมาลงของนะครับ นี่ นี่ครับเสาถัดไฟเราตั้งแล้วครับ เหลือแค่ แผงทางนี้เราเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ไล่ระบบ แล้วก็เหลือแต่วางพื้นครับ
เด็กหัวกลางเนี่ย เจ้าไปไหนยังไปไหนขาดตัวเดียวเนี่ย
เป็นหยังบ่เนี่ยเอา
พูดอะมันต้องอยู่ในพูดอะ
ของเสียติประกาศหา
ไม่แนวเลยหม้อจ้ะ ผู้การร้อนแน่นอน
อะไร
17L ของหวาน
นะครับ
ของหวานครับของหวาน
อันนี้เอิ้นว่าหยังก่อครับพ่อ
ของหวานครับของหวาน
<laughs> ของหวาน
ของหวานหวานเจี๊ยบครับ
มันหนักแม่นบ่ครับ <laughs> นี่ครับ
ของหวานเนี่ยนี่ของหวานเรียกของหวาน
เราสิเอิ้น เพื่อเข้าใจตรงกันนะครับเอิ้นชื่อแต่ละ ชิ้นแต่ละอย่าง
ของหวาน
ไฟแต่ละชนิดเราสิเอิ้นให้มันเข้าใจตรงกันนะครับ นี่อันนี้ก็คือของหวานครับ
ของหวาน
<laughs> ซิตี้นี่คือของหวานครับ อันนี้ก็คือห้าตาครับบาร์ครับ
บ่มีดอก เน้น
อันนี้เพิ่นก็สิเอิ้นว่าไฟ18ครับไฟสี18ครับ <laughs> อันนั้นก็สิเอิ้น400ครับ
ไม่สมบัติไปไหนวะ
บาทครับ กับวันนี้นี่บาทเสีย
รถกันพุ่นเด้
กันพุ่นเด้
หาว่าเจอทุบติ๊กน้ำร้อนเนี่ย
<laughs> อ้าวอ้าว
เอาเลี้ยววันนี้
แล้วพ่อกันนี้เนี่ย
หยอกๆครับเพิ่นเว้าหยอกกันเล่นซื่อๆครับในทีมงานเว้านัวหัวม่วน แต่ว่าเนี่ยเดินระบบแล้ว
อันนี้ก็หาเบอร์ไหนก็ ฮะ
กำลังจะลงแล้ว
เออหาเบอร์ไหนให้เรา
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา บ่าย 2ครับ
ขึ้นมาขึ้นมา
ตบกระโหลกค่อยๆด้วยเลย
อ้าว
เป็นช่วงเวลาบ่าย 2ก็
เร็วเร็วเร็วเขาร้อนเนี่ยเร็วเร็ว
แป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จแล้วครับ
เอามาติ๊กน้ำได้บ่
ว้า
ใจมันอยากได้เป๊ปซี่
ไหน ไหน
อันนี้มันเอียงเนี่ย
เป็นไหมวะ
โอ้
ไอ้
จานนี่เนี่ยมาไงนี่เนี่ย กันเป็นงูเดี๋ยวว่าซื้อสั้นเนี่ยตาบอดแล้วเนี่ย
ปากกาอยู่ไหนเขียนใหม่ด้วย
เอาไปเลยเอาไปก็โดนเห็นแล้ว
นั่นแล้วก็มาหาว่าเจออยู่เนี่ย
บ่ไปหยัง
กูอยากอยู่ข้างนอกแต่เด็ดตอนเนี่ย ดีแล้วกูอยู่ในเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
เอาย่างขึ้นไปหนีก็ได้ดิ โอ้โห
จากโคเวด้า
ไปแล้วสมอง สุดยอดครับสุดยอด
ไวขึ้นเท่าตัวแล้วครับ
อะไรครับ
อันการทำงานเรา คือว่าไวขึ้นเท่าตัวเลย
ตอนนี้ประมาณบ่าย
บ่าย 2ตรง
เขาตั้งเที่ยงไว้เนาะ เขาขอมาเที่ยงเขาไปลงห้างมิกอยู่
บ่แม่นลงดอก
เขาเริ่มงานบ่ายโมง
ครับผม
เอารถมาเทียบ
จันจิ้มจันจิ้มจันจิ้ม
ที่ว่าบอกว่าเอาเกี่ยว
อ๋อ
เดี๋ยวแหละ
ไหนเช็คอ่ะ
ไป
ผู้ต้อง
<laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หิวนะ คอนเทนต์ครับคอนเทนต์ น้ำเหลือหน่อยๆบ่นะ
ไปไปไป
เกี่ยวดิ
แก้ว
เออดิ
นี่ส่งน้ำให้กับผู้ประสบภัยนะครับ ลงมา
ไป
ผู้เข้าไป ลงไม่ได้
เบิ้งเบิ้งเบิ้งเอาถูกไปแล้วนะ
ว้าว
กินแล้วก็ลงมาเอาลงมา
บ่แม่นหยังนะครับมันนั่น ผู้ที่ขึ้นไป เพิ่น ต้องขึ้นติดไฟให้แล้วครับก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ บ่อันตรายครับบ่อันตราย เพราะว่าน้ำมันมีอยู่หน่อยๆครับ
เออข้างล่างอยากกินก็ขึ้นกินเองหรอก
<laughs> เอา เวลาผู้ข้างล่างอยากดิบัดนี้
กินเอา
<laughs> กระติกนะ
นี่มีก๊อกสองครับ
มีถังสอง
ก๊อกสอง
สีถลอกเบิดพุ่นอ่ะ สีขอบเบิดพุ่นอ่ะ
ครับนี่ครับมื้อนี้ก็มาอัปเดต รอบนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งครับว่าการติดตั้งระบบฮอดไสแล้ว ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆก็เนี่ยครับก็เสร็จแล้ว เรียบร้อยจานตุ้ยทีมจานตุ้ยก็แล้วเรียบร้อยครับทีมจอ ติดตั้งจอต่อระบบ ก็เหลือแค่ข้างๆครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบแลงๆเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบนะครับสำหรับมื้อนี้เอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมติดตามช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official นำหนึ่งด้วยครับ สวัสดีครับ